คนวันนี้นะคะก็อยู่กับช่อง PunPun Sunshine ค่ะ วันนี้นะคะน้องปันนะคะก็จะพามาเล่นเกม นี้เลยนะคะทุกคน เมื่อกี้มีลมขึ้นนิดหน่อยก็เลยพูดแบบว่าเสียงสั่นๆนิดนึงนะคะ มาเราพร้อมจะมาเล่นเกมนี้กันแล้วนะคะ จะบอกว่าเกมนี้นะคะเป็นเกมแข่งพิมพ์โดยเฉพาะเลยนะคะทุกคนงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลยค่ะ นะคะที่จริงแล้วเกมนี้นะคะเรานะคะมาแข่งกับคนต่างชาติล้วนๆนะคะ อืม อันนี้เราไม่ได้ฝึกพิมพ์ อันนี้อันนี้มันมันไม่ได้เป็นตาพิมพ์อันนี้เราจะต้องเป็นเลือกแบบว่าพวกตัวอักษรนะคะ เลือกเสร็จแล้ว ไปเลย ต่อไปจะเป็นตาอะไรนะ ตานี้ ที่จริงแล้วเราสามารถกด skip ได้นะคะแต่ว่าน้องปันนะก็คือถ้ากด skip เราจะชนะนะเพราะมันจะเติมข้อความให้เรานะแต่ถ้าเราพิมพ์เองมันก็จะแพ้นะคะนี่เขามีเวลากำหนดนะคะน้องปันลองพิมพ์ไปก็ได้ แต่ต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น อืม มาค่ะทุกคน เรียบร้อย นี่ค่ะตก แสดงว่าคนนั้นเขากด ชิปนะคะชิปหรือว่า จำไม่ได้แล้วนะคะ ว้าวโฆษณา ก็มาต่อกันรอบที่สามนะคะเดี๋ยวครั้งนี้นะคะน้องปันนะคะขอจะมาเป็นเปลี่ยนตัวผู้ชายบ้างนะคะ เอ่อเดี๋ยวเอาเป็นจระเข้ก็แล้วกันนะ <laughs> น้องจระเข้ อ่า หรือว่าจะเอา อยากเป็นผู้หญิง เอานี่ดีกว่าเอาหัวน้องยูนิคอร์น เอง รองเท้ายังไม่มีเลยนะ นะคะ อันนี้ดีกว่า เริ่มกันเลย ที่จริงแล้วเราสามารถเลือกธงชาติของตัวเองได้ด้วยนะคะทุกคน ว่าเราจะเอาแบบไหนนะคะ นี่มาถึงตาพิมพ์กันแล้วค่ะ มาดูกันเลย โอเค F วายแพ้ไม่ได้ซ้อมมาตั้ง หลายวันแล้ว ไม่เป็นไรนะคะ จะบอกว่าเกมนี้ก็สนุกอยู่นะคะทุกคน ว้าว เรามาดูซิว่า เราจะเลือกบ้านแบบไหน อืม น้องปันไม่เอาดีกว่าอ่ะมันเป็นหน้าจอข้างนี้ เดี๋ยวน้องปันขอเลือกธงชาติก่อนนะคะ เอ่อน้องปันเลือกธงชาติเป็น อันอันอ่ะ ไม่จะเอาเป็นชื่อปันปันนะคะ นี่ใส่ลงไปเลยติ๊กถูก อ่ะถูกแล้ว อืม อืม นี่ ไอ้ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ทุกคน เนี่ยได้แล้ว อืม โอ้ย ทำไงดีอะทุกคน มองไม่ได้เลย งั้นก็เรา ก็ ก็คือไปโหลดเกมนี้กันได้นะคะ เดี๋ยว น้องปานะจะมีขึ้นภาพให้ดูนะคะ ปิ๊ง นี่เลยนะคะ ถ้าตามแบบนี้เลยนะคะ แต่น้องปันอ่านไม่ออกนะคะ ว่ามันชื่อเกมอะไรนะ แต่ให้ทุกคนไป search หาดูได้นะคะ ว่า ทุกๆคนอยากเล่นนะคะ ใครที่ว่าพิมพ์ไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเมื่อก่อนน้องปันก็พิมพ์ไม่เก่งนะ น้องปันก็มาเล่นมันนี้ แต่น้องปันก็พิมพ์เก่งขึ้นได้ เออทีละนิดทีละนิดหน่อยนะคะ นะคะนี่ก็คือเล่นสนุกสนุกเฉยๆนะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย